เป็นงูไม่ใช่เหรอไปไหว้กันทำไมเราเป็นมนุษย์
หาเรื่องมาหาเรื่องสร้างประเด็นทำลายความเชื่อความศรัทธาอันเป็นความหวัง
สวัสดีกันก่อน
ความเชื่อเช่นว่าเราจะพ้นจากความทุกข์ได้เราต้องไปอาบน้ำมนต์ เราจะพ้นจากการเป็นหนี้เป็นสินได้ต้องไปสะเดาะเคราะห์ เราจะทำให้ตัวเองอายุยืนได้ต้องไปต่อชะตาชีวิตเราจะทำให้ตัวเองมีเสน่ห์ได้ให้คนรักคนหลงชอบใจพอใจเราเราก็เลยไปลงณเมตตามหานิยม เราอยากขายของดีเราก็เลยไปเอาสาลิกาลิ้นทองมาพกติดตัวติดตะกร้าใส่เงินใส่ทองใส่ตู้เซฟใส่สมบัติพัสถานของเรา
เราจะมามูงมงายกันอยู่ทำไม
ก็ผมก็เป็นคนปฏิบัติธรรมมดดำก็รู้ แล้ววัยก็54แล้ว
ค่ะ
แต่การปฏิบัติธรรมมันเพื่อการตัดโลก
อืม
ทิ้งบ้านทิ้งรถทิ้งอยากได้อยากมีอยากเป็นรักโลภโกรธหลงและคนส่วนใหญ่มันทำได้ไหม
เราหลงลืมพวกนี้ไปหมดเลยเรียกว่าหลักสัจจะความจริง แต่โดยมากเรามักจะไปเกาะอยู่กับกระแสของความเชื่อ พอเวลาเราไปอยู่กับความเชื่อปุ๊บมันก็เลยทำให้เราอะทุกข์ใจ
มันยังมีหนี้สินมันยังหวังรวยมันยังอยากมีสมบัติ
ครับ
และไอ้การมูเนี่ยมันแปลว่าหาเทวดาเป็นมิตรในชีวิต
ความเชื่อเช่นว่าเราจะพ้นจากความทุกข์ได้เราต้องไปอาบน้ำมนต์ เราจะพ้นจากการเป็นหนี้เป็นสินได้ต้องไปสะเดาะเคราะห์ เราจะทำให้ตัวเองอายุยืนได้ต้องไปต่อชะตาชีวิตเราจะทำให้ตัวเองมีเสน่ห์ได้ให้คนรักคนหลงชอบใจพอใจเราเราก็เลยไปลงณเมตตามหานิยม เราอยากขายของดีเราก็เลยไปเอาสาลิกาลิ้นทองมาพกติดตัวติดตะกร้าใส่เงินใส่ทองใส่ตู้เซฟใส่สมบัติพัสถานของเรา
เคยมีปาฏิหาริย์ในชีวิตไหม
โอ้มันเยอะ
มดดำคิดว่าผมมีปาฏิหาริย์ในชีวิตไหมถ้ารู้จักกันนะ
มี ฮะ
คนเราอยู่ๆเนี่ย พี่บัวสันบอกเอารถเบนซ์ไปขับก่อน อยู่ๆมีคนบอกว่าเอาเงิน3 ล้านไปลงทุนก่อน
อืม
อยู่ๆมีคนบอกว่าเอาเงิน10 ล้านไปใช้ก่อน
อืม
ก็มีปาฏิหาริย์ไหมเล่า
อืม
จริง
เราเห็นไหมว่าเรากำลังอยู่ในความเชื่อ
อ่ะเถียงกันยังไงร้อยปีพันปี มันไม่จบครับ นี่คือ หีบยาน vs วัชรยาน วันนี้เวลา 19.30 น.เรามาฟังว่าคนมนุษย์ นิวรณ์ คือ กิเลสภายในหรือ ความเศร้าหมองภายใน กิเลสก็คือ ความอยากไอ้ภายนอก และวิบากกรรมการชดใช้กรรมซึ่งสองคนเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นและคนไทยจะเชื่อใคร และจะเดินไปทางไหนวันนี้เวลา 19.30 น.พบกันนะครับเรามาเคลียร์ปลดล็อก สองสำนัก เหล่านี้ที่อ้อกันมาหลายร้อยปีว่าใครจะเคลียร์ได้จุดนี้สวัสดีครับ